ทำศูนย์หน้าใส่ปืนใหม่ครับผม แล้วก็กระบอกออโต้ครับผม เดี๋ยวทำเสร็จแล้วครับผม ออกไปหาดูกับข้าวดีกว่าครับผม ไปเลยครับ กูจะเอาไงเนี่ย ติดอีกแล้วครับผม ทับทิมครับผมไซส์สวยเลย แต่มีสองวันนี้ ออกมาตอนเย็นนะผม เฮ้ย ลงน้ำอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผมนะนะ เข้า มาลองศูนย์ใหม่ครับผม ทำกระบอกออโต้ใหม่ครับผม ศูนย์หน้าเปิด แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ปลาแรดหน้าตะกร้าอีกตัวครับ สวย
โอ้ยเอาไปเถอะเนี่ย